อี พี ที่สี่บทสวดที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด สวดสามรอบ รอบที่หนึ่ง อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังมุญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสโกปะพะชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุโตภวันตุเมสิทธลาพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุขาวูปาสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัสสมนังธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนายยังปาหุนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต รอบที่สอง อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง เวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังมุญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสโกปะพะชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนะนาเยมณีจินดาปิยังจะทนังสเพชนาพหูชนาปิยังมะมาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันอุปัตตวาสัพเพทุกขาวุปัสสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหู ปัสสมนังธรรมเตเจนะโสทินานัสสันอุปัตตวาสัพเพพยาวูปัสสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนายังปาหุนายังสังฆเตเจนะโสทินานัสสันอุปัตตวาสัพเพโรคาวูปัสสเมนตุเต รอบที่สาม อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังมุยเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสโกปะพชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนานาเยมณีจินดาปิยังจัทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมาสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาอุปัสเมนตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัสสมนังธรรมเตเชนะ โสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเต